ค่ะแล้วเจอกับทางน้องโต้งคนดูแลเคสของเราที่ช่องทางไหนคะ
ทางออนไลน์ค่ะคือด้วยความน่าเชื่อถือของน้องด้วยนะคะแล้วก็น้องเขามีวิธีการคุยที่ดีอะค่ะก็เลยจองเลย
เลย
<laughs> จองเลยโดยที่ยังไม่ได้มาที่ศูนย์
โอ้โห
ใช่แล้วก็ยังไม่เห็นคันจริงด้วยสีก็ยังไม่ได้เลือกด้วยมั้งแล้วก็ตกใจมากแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ทางศูนย์นะคะขับรถไป
อืม อืม
test drive ที่ถึงร้านเลยถึง
DEEPAL GALAX สุวินทวงศ์วันนี้มีเตรียมส่งมอบรถ L07 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้านะคะ เป็นแฟนคลับของเรามาไกลจากลพบุรีเลย ต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยค่ะ ถึงได้มาซื้อรถที่ GALAX สุวินทวงศ์เดี๋ยวเรารอฟังเสียงจริงจากลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของรถตัวจริงเสียงจริงแล้วนะคะ พี่ซีอิ๊วแล้วก็น้องชื่ออะไรเอ่ย
อันนาค่ะ
โอ้ยลูกสาวนะคะแอนนานะคะ วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยเนาะค่ะ ดีใจไหมเห็นรถ
ดีใจค่ะ
วันนี้นั่งรถใหม่เป็นยังไง
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
<laughs> จะตื่นเต้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะคะทำไมวันนี้พี่ซีอิ๊วถึงเลือกเป็น DEEPAL L07 คะ
ด้วยรูปลักษณ์นะคะแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยอะค่ะแล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะแล้วก็เรื่องของการรักโลกอะไรพวกเนี้ยค่ะก็เลย
ใช่ อืม
ตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ
นี่คือคนรุ่นใหม่ของเรานะคะ ประหยัดพลังงานใช้ไฟฟ้า 100% ไปเลยนะคะ ค่ะแล้วเจอกับทางน้องโต้งคนดูแลเคสของเราที่ช่องทางไหนคะ
ทางออนไลน์ค่ะ
ทางออนไลน์
ค่ะก็เจอกันแล้วก็คุยกันแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้คือด้วยความน่าเชื่อถือของน้องด้วยนะคะแล้วก็น้องเขามีวิธีการคุยที่ดีอะค่ะก็เลย
จองเลย
จองเลย <laughs> จองเลยโดยที่ยังไม่ได้มาที่ศูนย์
โอ้โห
ใช่แล้วก็ยังไม่เห็นคันจริงด้วยแล้วก็สีก็ยังไม่ได้เลือกด้วยมั้งตอนนั้นนะคะใช่ไหมคะเออ
อืม ใช่ ยังใช่ยังไม่ได้เลือกอะไรเลย
ใช่แล้วก็ตกใจมากแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ทางศูนย์นะคะขับรถไป
อืม
test drive ที่ถึงร้านเลยถึงที่บ้านเลยที่ลพบุรีเลยนะคะแล้วก็ได้นี่คือได้กันหลายคนมากทั้งครอบครัวเพราะว่าที่บ้านชอบรถอยู่แล้วเขาก็จะแบบชอบสุมหัวคุยกันนานอยู่เหมือนกันนะคะเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ ค่ะ อืม อ๋อ ก็คือคุยกันนานจนตอนนี้ตกลงเป็น DEEPAL L07 เลยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะ เคสนี้เป็นแฟนคลับออนไลน์ของเราจากจังหวัดลพบุรีวันนี้มารับรถถึงโชว์รูมเราเลยนะคะ แล้วก็คือจริงๆแล้วการเดินทางจากลพบุรีมาที่นี่ก็สักประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าก็ให้ความไว้วางใจเราได้ดูแลนะคะ วันนี้เราก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ลูกค้าจากต่างจังหวัดนะมาให้เราดูแล มาหาเราถึงที่ถึงโชว์รูมสุวินทวงศ์แล้วก็อยากให้บอกต่อค่ะ เซลล์หนูจะได้มีกำลังใจว่าเขาบริการเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังไงก็แนะนำนะคะโชว์รูมนี้นะคะบริการดีมากเลยค่ะไปรับเราที่บ้านที่ลพบุรีด้วยไปแต่เช้าเลยนะไปถึงตั้งแต่8:30อะค่ะก็ตกใจเหมือนกันว่าเออมีการบริการที่ดีมากเลยน่ารักแล้วก็คุยกันเป็นกันเองมากค่ะ
โห อืม อืม ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ วันนี้นะคะ ในนามตัวแทน DEEPAL GALAX สุวินทวงศ์ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับทางพี่ซีอิวแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้รับรถใหม่และขอให้รถคันนี้นะคะ เดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้นะคะ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ซีอิวมากค่ะ ที่ไว้วางใจให้พวกเราได้ดูแลขอบคุณนะคะ
ค่ะ